ไปเด้อ อันหากลงมาบ่ เต้นลงมาเมื่อกี้นี่เนาะ ความรู้สึก
หากระตื้น
ความรู้สึกเป็นอะไรเห็นหมอกนะ
หนาว
เออน่าจะเป็นหมอกหมอกฝนแล้วน้อยนุ หรือว่าหมอกบรรยากาศหนาววะ ไอ้เด้ออันสีท่านผู้ชมเบิ่งดู
หุ่น เห็นเขาแล้ว
ปอ
เห็นวงไม้เลย
ตื่นหนูพากันลงมาเลยทุกคนเลย น้องสาวก็เต้นลงมาเลย อันนี้มาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ้งทุกคน หม้ออันนี้อยู่ที่โซปปลาวเด้อทุกคนเด้ออยู่ที่ลาว จะตายอยู่ญี่ปุ่นมาเนาะ <laughs> อ๋อทุกคนเลย งามเลยทุกคนเลยงามได้ เพราะว่าอันคันที่เข้าไปประมาณร้อยเมตรหรือว่าสองร้อยเมตรน่าจะค่อยบ่เห็นกันนะมาเนาะ น่าจะค่อยบ่เห็นกันทุกคนนะ
บ่หันแต่เฮาเฮาไปพุ่นนะบ่เห็นกัน
บ่บ่เห็นเนาะ
บ่ว่ามืดคักก็นะ
เออ
ตึบเลย อู้
เรื่องมันนี่ไปโรงเรียนบ่มา เออ ไอ้ก็ไปหน้าผู้เดียวแล้วมันนี่ บ่ได้ลงคลิปประมาณสี่ห้ามื้อแล้วทุกคนมันบ่ว่างทุกคนนะ มันไปอะนะ ไปเลี้ยงงูเขาแม่เพราะแม่อยู่บ่ดี
อ้ายบ่รู้มีแต่ห้างมันงง
บ่ทอนก็โซนออด่านอยู่แต่ว่าจังน้อยนี่แหละเฮ็ดเอามา
มีนมอีก
มีบ่
มาเพิ่งจะเคยเห็น
เอา สบายจังนะทุกคน วันนี้ก็บ่ได้เสื้อใส่เสื้อทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นทุกคนเห็นอันแปลกประหลาดทุกคน คอยอันตื่นมาเลยกัน ก็ให้ล้างหน้าคอยอยากให้ทุกคนเบิ่งทุกคนนะนะ มันเป็นควันทุกคน ควันแบบโถมาเลยนะโถกลางให้กลางหน้าเลย แต่ บ้านคอยเนี่ยเอิ้นควันเดชแล้วว่าควันฝนทุกคนประมาณนี้แหละ มันเป็นหม้อหรือว่าภาษา ไทยเป็นหม้อทุกคนประมาณนี้แหละนะครับ อันนะทุกคน อ๋อตัว แปลกประหลาดทุกคนเลย หากกับมือนี้เลยปกติอัน ค่อยอัดคลิปลงสตอรี่กัน วันนี้ค่อยอัดคลิปลงสตอรี่กันอันนั้นทุกคน ฝนตกคนปกตินะอันนี้ผมเป็นหม้อ อันนั้นทุกคนน้องสาวลงมาทุกคนนะ
เห็นฮอดกกไม้
หม้อหม้อแท้บ่นี่หม้อแท้บ่ แท้เนาะ
อ้อ
อ๋อ
ลงมาจนมีแห้ง
แปลกประหลาดทุกคนเลย นะ
เหมือนตอนตอนตอน
แต่ว่าอัน นูละ ปกติข้าวอยู่เมืองไทยก็มีดินู
มึงดูท่ามึงโคตรนะ มึงเห็นเฮือนเลย
โอ้นกคนสุดย่างย่างนะ
ตึบเด้
อ๋อปกติเทียนั้นนะมีแต่หน้ามีแต่ไฮหน้าชาวบ้านทุกคน
มีเถงอีก
อืมแต่ว่า
บ่เห็นเลย
ทีนี้บ่เห็นละอ๋อ มันแดดมากมันก็เริ่มหายเลยทุกคนเลยฮะนะ แค่ตอนเช้าๆตอนเมื่อกี้เนี่ยค่อยก็จะบ่เห็นต้นไม้ทุกคน เห็นกกไม้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มแล้วนะเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นกกไม้เริ่มเห็นเป็นเงาแล้วทุกคน ถ้าแดดออกมาประมาณเดี๋ยวนี้หักกับประมาณหกโมงทุกคนหกโมงเช้าหกโมงหกโมงครึ่งนะ ยังไม่ใช่ว่าเจ็ดโมงครับทุกคนมันยังมีหมอสำนี้นะ อ๋อ